ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ลีโอเนล เมสซี่ เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับของบุรุษผู้มาจากต่างดาว นามว่าลีโอเนล เมสซี่นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ที่จะเจาะลึกทุกเรื่องราว ทุกความเคลื่อนไหว ของสุดยอดนักเตะตลอดกาลคนนี้กันแบบถึงแก่นเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็เช่นเคย เรามีเรื่องเด็ดๆ มาเมาส์มอยให้ฟังกันแบบจัดเต็ม ชนิดที่ว่าฟังจบแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ประเด็นร้อนในสนามกันก่อนเลยครับ เพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยลีโอเนล เมสซี่ก็ได้จดปากกาเขียนบทกวีลูกหนังบทใหม่ โชว์ฟอร์มระดับเทพ ชนิดที่ว่าแบกทีมอินเตอร์ไมอามี่เอาไว้บนบ่าทั้งสองข้างของเขาเลยก็ว่าได้ครับ ในเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือ MLS ของสหรัฐอเมริกา รอบที่ 31 ที่อินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม ดีซี ยูไนเต็ด ผลการแข่งขันก็อย่างที่หลายคนคงทราบกันดีครับ อินเตอร์ไมอามี่เฉือนเอาชนะไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์ 3-2 แต่ไฮไลท์สำคัญมันไม่ได้อยู่ที่สกอร์ครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่ชายที่ชื่อลีโอเนล เมสซี่คนนี้นี่แหละครับ เพราะพี่แกเล่นมีส่วนร่วมกับทุกประตูที่ทีมทำได้เลย ยิงเอง 2 ลูก จ่ายให้เพื่อนอีก 1 ลูก โอ้โห นี่มันเดอะแบกชัดๆเลยครับ ไม่รู้ว่าไปโกรธใครมาหรือเปล่า ถึงได้เล่นดีขนาดนี้ ก่อนจะไปลงลึกถึงรายละเอียดในเกม ต้องบอกว่าแมตช์นี้มีความสำคัญกับอินเตอร์ไมอามี่มากๆเลยนะครับ เพราะมันคือการแข่งขันเพื่อไล่ล่าตำแหน่งหัวตารางในลีก ชัยชนะนัดนี้เนี่ยทำให้สถานการณ์ของทีมดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับ ตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 ในตารางคะแนนของฝั่งตะวันออก มีอยู่ 52 คะแนน จากการลงเล่นไป 28 นัด ซึ่งแม้ว่าจะยังตามหลังจ่าฝูงอย่างฟิลาเดลเฟียยูเนียนอยู่ถึง 8 คะแนน แต่อย่าเพิ่งถอดใจครับ เพราะอินเตอร์ไมอามี่ลงเล่นน้อยกว่าถึง 3 นัดเต็มๆ โอ้โห ถ้าเก็บชัยชนะรวดได้ทั้ง 3 นัดที่เหลือนะ ช่องว่างจะลดลงมาเหลือแค่แต้มเดียวเลยด้วยซ้ำไป โอกาสที่จะพังงาดขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ยังคงเปิดกว้างและสดใสมากๆครับ เรียกได้ว่าชัยชนะเหนือ ดีซี ยูไนเต็ดนัดนี้ มันไม่ใช่แค่ 3 คะแนนธรรมดา แต่มันคือการจุดประกายความหวังในการลุ้นแชมป์ให้กับทีมอย่างแท้จริง และแน่นอนว่าคนที่จุดไฟแห่งความหวังนี้ก็คือลีโอเนล เมสซี่นั่นเองครับ เรามาย้อนดูบรรยากาศในเกมกันสักหน่อยดีกว่าครับ เอาจริงๆนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยอินเตอร์ไมอามี่เป็นฝ่ายที่พยายามจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ก่อนเลย ครองบอลได้เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ การมีบอลอยู่กับเท้าเยอะๆ มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะยิงประตูได้เสมอไปนะ ตลอดครึ่งแรกเนี่ยรูปเกมของอินเตอร์ไมอามี่ค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรเลยครับ เหมือนเล่นกันแบบตันๆ ขาดไอเดียในการเข้าทำพื้นที่สุดท้าย เจาะไม่เข้า จ่ายบอลไปก็ติดติดขัดขัดๆ ไม่สามารถสร้างโอกาสยิงแบบจัดแจ้งได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แฟนบอลในสนามก็คงจะเริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้กันแล้วล่ะครับ ว่าเอ๊ะ วันนี้ทีมเราจะเป็นอะไรไปเนี่ย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกอึดอัดใจ ท่ามกลางความมืดมิดที่หาทางออกไม่เจอ ก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาในสนามครับ และแสงสว่างนั้นก็มาจากปลายสตัดของลิโอเนล เมสซี่คนเดิมคนเดียวคนนี้ ในนาทีที่ 36 ของเกม ขณะที่เกมดูเหมือนจะไม่มีอะไร เมสซี่ที่ยืนอยู่ในแดนของตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆ เขาเหลือไปเห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างอัลเลนเดกำลังวิ่งสอดทะลุแนวรับของ DC ยูไนเต็ด วินาทีนั้นเองครับ เมสซี่ตัดสินใจวางบอลยาวจากแดนตัวเอง บอลลอยข้ามหัวกองหลังของ DC ยูไนเต็ดทั้งแผง ไปตกตรงหน้าอัลเลนเดแบบพอดิบพอดีเป๊ะ ชนิดที่ว่าจับบอลแล้วหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูเลย แล้วอัลเลนเดก็ไม่ทำให้ผิดครับ จบสกอร์เข้าไปอย่างเฉียบคม โอ้โห จังหวะแอสซิสต์ลูกนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมและเหนือมนุษย์ของเมสซี่จริง ๆ ครับ เหมือนเขามีดวงตาที่ 3 อยู่กลางหน้าผากเลยก็ว่าได้นะ มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น การจ่ายบอลจากแดนตัวเองแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่าย ๆ เลยนะครับ น้ำหนัก ทิศทาง จังหวะ ต้องสมบูรณ์แบบ 100%จริง ๆ เป็นแอสซิสต์ที่ต้องยกนิ้วให้เลยครับ เปิดเกมให้ทีมขึ้นนำไปก่อน 1-0 พอปลดล็อกได้แบบนี้ หลายคนก็คงคิดว่าเกมของอินเตอร์ไมอามี่น่าจะไหลลื่นขึ้นแล้วล่ะ แต่ที่ไหนได้ครับพอกลับมาเล่นกันในครึ่งหลัง กลายเป็นฝั่ง DC United ที่แก้เกมมาดี แล้วก็มาได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่แนวรับของอินเตอร์ไมอามี่ขาดสมาธิกันชั่วขณะ ปล่อยให้กองหน้าร่างยักษ์อย่างเบนเตเก้ขึ้นโหมเต็มๆตรงตะข่ายเข้าไป สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 เอาละสิครับ บรรยากาศเริ่มมาคุอีกครั้ง เกมกลับมาตึงเครียดเหมือนเดิม และเมื่อทีมต้องการฮีโร่ ฮีโร่คนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งครับ ใช่แล้วครับลิโอเนล เมสซี่นั่นเอง หลังจากที่เกมเสมอกันอยู่พักใหญ่ ในนาทีที่ 67 อินเตอร์ไมอามี่ทำเกมบุกขึ้นมา เอียนเฟรจ่ายบอลมาให้กับเมสซี่ พอเมสซี่ได้บอลในกรอบเขตโทษเท่านั้นแหละครับ กลิ่นของประตูก็ลอยมาเลย เขาจับบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะซัดเปรี้ยงเข้าไปอย่างสุดสวย ส่งบอลไปกองอยู่ที่ก้นตะข่าย อินเตอร์ไมอามี่กลับขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1
เป็นประตูที่แสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็น และความเฉียบขาดในการจบสกอร์ของเขาอย่างแท้จริงครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนั้น 2 ประตูยังไม่หนำใจสำหรับเขาครับ เพราะช่วงท้ายเกม นาทีที่ 85 ขณะที่ DC ยูไนเต็ดกำลังพยายามโหมบุกเพื่อทวงประตูคืน เมสซี่ก็ได้โอกาสอีกครั้ง คราวนี้เขาโชว์สเต็ปลากเลื้อยหลบคู่ต่อสู้ 2-3 คน ก่อนจะหาจังหวะปั่นโค้งๆจากบริเวณหัวกะโหลก บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างงดงามหยดย้อย เป็นประตูที่ตอกฝาโลงให้อินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำห่างเป็น 3-1 ลูกยิงลูกนี้เนี่ยสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลยก็ว่าได้ ใครที่เคยเห็นเมสซี่ยิงประตูบ่อยๆ จะต้องคุ้นตากับภาพแบบนี้เป็นอย่างดี แม้ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 97 DC ยูไนเต็ดจะมาได้ประตูตีตื้นไล่มาเป็น 2-3 จากผลงานของเจคอบเมเรล แต่มันก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ ไม่ทันเวลาเสียแล้ว สุดท้ายจบเกม อินเตอร์ไมอามี่ก็เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะอันล้ำค่าด้วยสกอร์ 3-2 ซึ่งต้องบอกเลยว่า 3 คะแนนนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับลีโอเนล เมสซี่ไปเต็มๆเลยครับ ผลงานส่วนตัวของเขาในเกมนี้มันช่างโดดเด่นเหลือเกิน และฟอร์มการเล่นอันสุดยอดในนัดนี้ก็ไม่ใช่แค่พาทีมเก็บชัยชนะได้เท่านั้นนะครับ แต่มันยังทำให้เมสซี่สร้างสถิติใหม่ให้กับลีก MLS อีกด้วย คือต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ย เมสซี่เพิ่งจะทำลายสถิติเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูครบ 70 ลูก ได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกไปหมาดๆเลยนะครับ โดยเขาใช้เวลาไปแค่ 46 เกมเท่านั้น ทำลายสถิติเดิมของคาร์ลอสเวลาที่เคยทำไว้ที่ 55 เกม โอ้โห แค่นี้ก็ว่าเร็วแล้วนะครับ แต่พอจบเกมกับ DC United ที่พี่แกบวกเพิ่มไปอีก 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ยอดรวมการมีส่วนร่วมกับประตูของเขาก็พุ่งพรวดไปเป็น 73 ประตูแล้วครับ สถิตินี้คงจะอยู่ไปอีกนานเลยแหละครับ ยากที่จะมีใครมาทำลายได้ง่ายๆ จริง ๆ ถ้ามาดูสถิติส่วนตัวของเมสซี่ในฤดูกาลนี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ 2 ประตูที่ยิงได้ในเกมนี้ทำให้ยอดรวมประตูของเขาใน MLS ฤดูกาลนี้ขยับไปเป็น 22 ประตูแล้ว แสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอในการผลิตสกอร์ที่สูงมากๆ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ นี่เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ที่เมสซี่สามารถยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูในเกมเดียว ก่อนหน้านี้เขาเคยยิง 2 ประตูใส่ทีมอย่างมอนทรีออล นิวอิงแลนด์ เนชวิลล์ นิวยอร์กเรดบูลส์ และออร์แลนโดมาแล้ว สถิตินี้มันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่า เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่อันตราย และคงเส้นคงวามากที่สุดในลีกณเวลานี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ แต่มีเรื่องน่ารักๆปนน่าเสียดายนิดหน่อยในเกมนี้มาเล่าให้ฟังครับ คือจริงๆ แล้วเมสซี่มีโอกาสที่จะทำแฮตทริกหรือยิง 3 ประตูได้ในเกมนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ทีมได้ลูกจุดโทษ แต่แทนที่เขาจะรับหน้าที่สังหารเองเพื่อลุ้นแฮตทริก เขากลับเลือกที่จะมอบโอกาสนั้นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ยิงแทน ซึ่งน่าเสียดายที่เพื่อนร่วมทีมคนนั้นดันยิงพลาดไป แหม ถ้าลูกนั้นเข้าประตูไปนะ มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำของเมสซี่ในจังหวะนี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตและความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของเขาเลยนะครับ ที่นึกถึงทีมก่อนตัวเองเสมอ ไม่แปลกใจเลยครับ ว่าทำไมใครๆถึงรักเขาขนาดนี้ สรุปแล้ว ฟอร์มการเล่นของลีโอเนล เมสซี่ในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดกับ DC ยูไนเต็ดเนี่ย มันคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับว่า แม้อายุจะมากขึ้น แต่คุณภาพฝีเท้าของเขายังคงสุดยอดไม่เปลี่ยนแปลง และเขาก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญ ที่ให้อินเตอร์ไมอามี่ยังคงอยู่บนเส้นทางการแข่งขันเพื่อตำแหน่งสูงสุดในลีก MLS ต่อไปได้
ส่วนแฟนๆ อย่างเราก็คงต้องบอกว่ามีความสุขและเพลิดเพลินไปกับเวทมนต์ของดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์คนนี้ที่ดูเหมือนจะไม่หมดจริงๆ ครับ พูดถึงความสุดยอดของเมสซี่ในสนามแล้วเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงรางวัลเกียรติยศส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลอย่างบัลลงดอร์ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจมาให้เราคุยกันอีกแล้วเหมือนกัน เพราะล่าสุดเขาได้ออกมาเปิดเผยความคิดเห็นเกี่ยวกับรางวัลนี้ที่ฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าลิโอเนล เมสซี่คือเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยจำนวน 8 สมัย โอ้โห 8 สมัยนะครับเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นตำนานอย่างแท้จริง และชื่อของเขาจะถูกจดจำไปตลอดกาลในฐานะหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอย่างแน่นอนครับ ซึ่งในปีนี้พิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์ 2025 ก็จะจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ โดยตัวเต็งที่สื่อหลายสำนักคาดการณ์กันว่าจะได้ชูถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินี้ก็มีหลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ ลามีนยังมาว โมฮัมเหม็ดซาลาห์และราฟินยา แหม เห็นรายชื่อตัวเต็งแล้วก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ มีทั้งดาวรุ่งพุ่งแรงและนักเตะฟอร์มฮอตจากหลายหลายลีกเลยทีเดียว แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในปีนี้หรอกครับ แต่เป็นเรื่องที่เมสซี่ถูกถามว่ามีนักเตะคนไหนที่เขาคิดว่าสมควรได้รับรางวัล แต่กลับไม่เคยได้รับรางวัลนี้มาก่อนบ้างไหม ซึ่งคำตอบของเมสซี่ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะเขาไม่ลังเลเลยที่จะเอ่ยชื่อของนักเตะคนหนึ่งขึ้นมา และนักเตะคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาของเขานั่นเอง นั่นก็คือยอดกองหน้าจากสโมสรอินเตอร์มิลาน เลาตาโร่ มาร์ติเนสครับ เมสซี่ได้ให้เหตุผลสนับสนุนเพื่อนร่วมชาติของเขาไว้อย่างหนักแน่นเลยครับ โดยเขาย้อนไปถึงผลงานในปี 2024 ที่เลาตาโร่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เมสซี่กล่าวว่า เขามีปีที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขายิงประตูได้ในนัดชิงชนะเลิศ และยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในศึกโคปาอเมริกาอีกด้วย สำหรับผมนะ เขาสมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ ทุกคนเลย โอ้โห เป็นคำชมจากปากของเจ้าของรางวัล 8 สมัยเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ แสดงให้เห็นว่าเมสซี่มองเห็นและยอมรับในฝีเท้าของเลาตาโร่มากแค่ไหน แน่นอนว่าพอเลาตาโร่ได้ยินคำชมจากรุ่นพี่ระดับตำนานแบบนี้ เจ้าตัวเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกันครับ เขาบอกว่าสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา ผมคิดว่าผมสมควรได้รับตำแหน่งนี้นะ ผมทำงานหนักมากๆ และผ่านความยากลำบากมามากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นี่เป็นครั้งที่2แล้วที่ผมได้เข้ารอบสุดท้ายของการชิงรางวัลบัลลงดอร์ และผมก็คิดว่าผมมีความสามารถมากพอที่จะคว้ารางวัลนี้มาครองได้ เป็นการแสดงความมั่นใจที่สมเหตุสมผลเลยครับ เพราะผลงานของเขาในปีนั้นมันก็จับต้องได้จริง ๆ และไม่ใช่แค่เมสซี่คนเดียวนะครับที่คิดแบบนี้ เพราะยังมีคนในวงการฟุตบอลอีกหลายคนที่ออกมาสนับสนุนเลาตาโร มาร์ติเนสเหมือนกัน อย่างเช่นยานซอมเมอร์ ผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมอินเตอร์มิลานก็ออกมาบอกว่า ผมเห็นด้วยกับเมสซี่อย่างยิ่งเลย ผมรู้จักเลาตาโรมาปีครึ่งแล้ว และผมก็สังเกตเห็นบุคลิกอันโดดเด่น และจิตวิญญาณของความเป็นกัปตันทีมในตัวเขาได้ทันที เขาเป็นตัวจบสกอร์ที่อันตรายมากๆ รางวัลนี้สมควรจะเป็นของเขาอย่างยิ่งเลยล่ะ นอกจากนี้เอดินเชโก อดีตกองหน้าเพื่อนร่วมทีมก็ยังออกมาเสริมทัพอีกเสียงหนึ่งว่า เขาเป็นคนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์สคูเดโตและยังพาทีมชาติคว้าแชมป์โคปาอเมริกาอีกด้วย มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่เขาขึ้นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลนี้ เห็นไหมครับว่าเสียงสนับสนุนเลาตาโร มาร์ติเนสในปีนั้นมันหนาหูขนาดไหน ทั้งจากเพื่อนร่วมชาติระดับตำนานอย่างเมสซี่ ทั้งจากเพื่อนร่วมสโมสรทั้งในปัจจุบันและอดีต ต่างก็มองเห็นตรงกันว่าเขาคู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์จริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ โลกของฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละครับ บางครั้งคนที่เก่งที่สุด หรือคนที่หลายคนคิดว่าสมควรที่สุด ก็อาจจะไม่ใช่ผู้ชนะเสมอไป เพราะสุดท้ายแล้วรางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้นก็ตกเป็นของโรดี้กองหลังตัวรับคนสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีปีที่มหัศจรรย์เช่นกัน โดยเอาชนะตัวเต็งอย่างวินิซิอุสจูเนียร์และจูดเบลลิงแฮมไปได้ ส่วนเลาตาโร มาร์ติเนสที่เมสซี่และเพื่อนๆเชียร์กันสุดใจเนี่ยจบในอันดับที่ 7 เท่านั้นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆ แถมยังอยู่ตามหลังผู้เล่นอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้ เออร์ลิง ฮาลันด์ และที่น่าประหลาดใจนิดหน่อยก็คือ แม้กระทั่งดานี่ กาบาเคาแบ็คขวาของเรอัลมาดริดก็ยังมีอันดับที่สูงกว่าเขาอีกด้วย แม่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามาตรฐานการตัดสินรางวัลนี้มันเป็นอย่างไรกันแน่ แต่ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเลาตาโร มาร์ติเนสจะไม่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้นไปครอง แต่การที่ลิโอเนล เมสซี่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง มันก็แสดงให้เห็นถึงมุมมองและความคิดของเขาที่มีต่อรางวัลนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ว่าเขามองที่คุณค่าของผลงาน และอิทธิพลที่มีต่อความสำเร็จของทีมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์หรือการเป็นดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ ก็ตาม และที่สำคัญที่สุดมันยังแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและความเคารพที่เขามีต่อเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยกันอีกด้วยครับ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวลิโอเนล เมสซี่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ